วันนี้เราขอเปิดร้านทำผม ขั้นตอนแรกเลยก็คือจะต้องออกไปหาดอกไม้เพื่อที่จะเอามาตกแต่งทรงผมให้กับน้องข้าวโพด เราไม่รู้ว่าดอกอันเนี้ยที่ทุกคนเห็นอะมันคือดอกอะไร ถ้าใครรู้จักนะช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อย คือตั้งแต่เด็กๆอะจำความได้เราเข้าใจว่ามันคือดอกตูดหมูตูดหมามาตลอดเลยเว้ย จนผ่านมาประมาณ 20 กว่าปี ปัจจุบันเนี้ยเพิ่งจะรู้ว่าต้นเนี้ยไม่ใช่ต้นตูดหมูตูดหมา เพราะว่าตูดหมูตูดหมามันไม่มีดอก แต่มันจะเป็นเถาเถาแบบ เป็นใบเป็นเถาเถาวัลย์อะไรแบบนั้นอะ
อ้าว ไปไหนน่ะน่ะ นี่ก็คือตามมาด้วย เฮ้ย ฉี่โชว์เลยเหรอ เฮ้ย แกฉี่โชว์เลยเหรอ
มาเริ่มกันที่น้องข้าวโพดคนแรก คนนี้เราก็จะเริ่มจากการหวีผมสางผมก่อน เพราะว่าผมน้องเป็นสังกะตังมากอะทุกคน เดี๋ยวเราจะเล็มผมให้ด้วยนะ เพราะว่าเนี่ยเห็นปะ ผมน้องมันแบบ มันฟูมันหยิกมันหยอยอะ มันแบบ เส้นไม่ได้เรียงสวยเลย เดี๋ยวเราก็จะเล็มปลายนิดๆหน่อยๆ แล้วก็สางผมออกจากกันให้น้องอะทำผมง่ายยิ่งขึ้น ผมน้องจะได้แบบสลวยสวยเก๋ ของคนนี้ก็จะทำทรงง่ายๆ ก็คือถักเปีย เปียปกติเลย เป็นเปียที่เป็นแบบสามขา แล้วก็ไขว้กันไปไขว้กันมาสลับทับซ้อนกัน แต่ว่าเราจะเพิ่มความน่ารักด้วยการเอาไอ้ดอกเมื่อกี้อะที่เราถามว่าดอกนี้คืออะไรอะนั่นแหละ เอามาประดับ กับเปียน้องด้วย สีก็จะตัดกันเป็นสีเขียวของเส้นผมน้องข้าวโพด แล้วก็จะตัดกับสีเหลืองของเกสรดอกอันนี้ แล้วก็ตัดกับสีขาวของกลีบดอก จะบอกให้นะทุกคนว่าดอกอันเนี้ยมันกลิ่นเหม็นมาก กลิ่นมันจะเหม็นเหมือนตดอะ เหม็นแบบตุยตุยเหม็นเขียว แล้วก็ถ้าเราจับใช่ปะ มันก็จะกลิ่นติดมือนานมากเลยเว้ย กลิ่นมันคือคงทนมาก แล้วมันก็จะเหม็นแบบ สม่ำเสมอกันมากๆ เราก็จะเอาดอกอันเนี้ยไปสลับบนเปียด้วยนะ ดูดิถั่วดำเดินมาแล้ว ถั่วดำ ถั่วดำมันแบบติดเรามากเลย วันที่เราเล่นกลางแดด ถั่วดำก็มาเล่นกับเราด้วย เพราะว่าถั่วดำชอบตากแดด เวลาที่ถั่วดำมาเล่นกับเราแบบนี้ใช่ไหม สักพักก็จะมีหมาขี้อิจฉาเข้ามาแทรกกลางระหว่างเรากับถั่วดำ นั่นก็คือยายหม้อแกง หม้อแกงเป็นหมาขี้อิจฉามากเลยนะทุกคน ที่ทุกคนเห็นว่าหม้อแกงน่ารักอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะ มันขี้อิจฉาแบบ สุดๆเลย เมาหมาเสร็จแล้วก็จะต้องมาทำผมให้กับคุณลูกค้าต่อ เพราะว่าคุณลูกค้ายังหัวกระเซิงอยู่เลย เปียก็ยังไม่เสร็จเลย ไปดูกันว่าผมเผ้าของคุณลูกค้าจะได้ประมาณไหน มาต่อกันที่น้องข้าวโพดคนที่สอง คนนี้ผมยาวมากเลยอะทุกคน ถึงผมน้องจะน้อยแต่ว่าผมน้องยาวแล้วก็ดูสุขภาพดีกว่าน้องคนที่แล้ว เราก็จะเล็มปลายออกสักนิดนึงเพื่อให้ปลายผมของน้องไม่พันกัน ผมที่แตกปลายจะได้ไม่แบบ ไปติดอันนู้นไปติดอันนี้อะพอได้ผมที่แบบยาวสลวยแล้วใช่ปะก็เริ่มถักเปียได้เลย คือมันจะไม่มีทรงไหนหรอกนอกจากทรงถักเปีย เราเห็นน้องคนนี้ผมยาวอ่ะ ก็เลยอยากจะทำทรงผมแบบแปลกๆให้น้อง ก็เลยจะใช้ไอ้ดอกอันนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคือดอกอะไรอีก เอาไปมัดเลยจ้า เอาไปมัดแบบให้น้องเป็นแบบปอยยาวๆลงมา เหมือนเวลามัดผมเปียใช่ปะ ไม่ใช่เวลามัดผมเปีย หมายถึงเวลาที่เราผูกโบกับเปีย ด้วยความที่ก้านดอกอันเนี้ยมันยาวใช่ปะ เราก็คิดว่าอยากจะแบบว่าเหน็บเหน็บไปเรื่อยๆ แล้วก็ดัดให้มันเป็นรูปทรง ใจคืออยากจะดัดให้เป็นรูปหัวใจเลย แต่ว่าดูสภาพดิ คือผมน้องก็สู้ชีวิต และเราก็ยังจะบังคับให้ผมน้องสู้ไปอีก คือแบบ แทงขึ้นแทงลงสงสารเลยอะ ถ้าเป็นสภาพผมคนแล้วแบบมีคนมาทำผมแบบนี้สงสัยจะโดนตบ ขอปลอบใจน้องคนนี้ด้วยการติดดอกไม้ให้หนึ่งดอก ติดแบบดอกใหญ่ๆ เลือกดอกที่สวยที่สุดมาเลย มาต่อกันที่น้องข้าวโพดคนต่อไป น้องข้าวโพดคนนี้ใช่ไหม เป็นฝาแฝดกัน อีกคนนึงเป็นแฝดสีน้ำตาล ไอ้คนแฝดสีน้ำตาลนี้บอกเลยว่าหัวกระเซิง เล็มผมแบบแทบจะหมดหัวก็ยังไม่เจอผมที่มันแบบ เส้นตรงสลวยอะ คือเราต้องเล็มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ส่วนอีกคนนึงใช่ปะ ผมสุขภาพดีมาก เป็นฝาแฝดที่สภาพผมต่างกันราวกับฟ้าและเหว ของน้องสองคนนี้เราก็จะทำเปียง่ายๆ คือมันก็ไม่ได้เรียกว่าเปียหรอก มันเป็นการแค่ไขว้ไปไขว้มาซ้ายขวา บิดให้แบบผมน้องแน่นๆ มันก็สวยอยู่นะ คือ ถ้าคนที่ผมยุ่งๆเป็นสังกะตังอะทำทรงเนี้ยมันก็จะอยู่เว้ยเราเคยลองแล้วแต่ถ้าใครที่มันผมสวยมากๆใช่ปะทำทรงนี้ยังไงก็ไม่อยู่เพราะว่าผมมันจะลื่นอันนี้หมายถึงผมคนจริงๆนะไม่ได้หมายถึงผมข้าวโพด น้องสองคนนี้เขาเป็นฝาแฝดกันเราก็เลยจะทำทรงเดียวกันทั้งคู่เลยนะของคนผมสีน้ำตาลก็เสร็จแล้วไม่ต้องมัดยางก็ได้เพราะว่าผมน้องมันเหนียวเว้ยมันก็เลยอยู่ ส่วนอีกคนหนึ่งใช่ปะผมยาวมากผมสวยมากคือแบบผมข้าวโพดฝักเนี่ยคือสวยมากๆเหมือนเส้นไหมเลยอะ เหมือน ใครเคยเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ที่มันตัวละ5 บาทบ้างตามตลาดนะสมัยก่อนเลยอะเน้นนะว่าสมัยก่อนแบบย้อนไปนานๆผมมันจะเป็นแบบนี้เลยเป็นเส้นไหมเวลาดมไปใช่ปะก็จะเป็นกลิ่นพลาสติก เคยเล่นกันปะต้องไม่มีใครเคยเล่นแน่เลยอะรู้อายุเลยเนี่ย เอาเป็นว่ามันจะเหมือนเส้นผมที่สวยมากๆอะมันจะเป็นเหมือนเส้นเอ็นแบบเล็กๆเรียวๆ แต่ว่าเวลาหวีแล้วมันก็จะเด้งๆนะไอ้บนตัวตุ๊กตาตัวละ5 บาทที่เราเล่าไปเมื่อตะกี้อะแล้วก็คนนี้ใช่ปะเราก็จะขดเปียเลยเว้ยแล้วก็ใช้ดอกเข็มที่เราไปเด็ดมาเมื่อต้นคลิปเอามา ประดับตกแต่ง อันนี้น่ารักนะเหมือนแบบมีความเป็นฟีลสาวหมวยก็หมวยนี่คะอะไรแบบนั้นเป็นแบบว่า มวยผมของน้องสองคน น่ารักอะคนนี้เราก็จะติดด้วยดอกเข็มสีแดงเหมือนกัน มีความเป็นอมวยอะเนาะว่าปะ มาต่อกันที่น้องข้าวโพดคนต่อไปคนนี้เราจะถักเปียแต่ว่าเป็นเปียแกะเพราะว่าผมน้องหนามากคนนี้อยู่ดีๆก็ผมเยอะเพราะว่าน้องอะอยู่อีกสวนหนึ่งนะทุกคนสวนนี้มันอาจจะได้รับแสงแดดเยอะน้องก็เลยสังเคราะห์แสงออกมาจนทำให้น้องกลายเป็นเด็กสาวที่มีผมเยอะเราก็เลยได้โอกาสนะถักเปียไปเลยจ้าถักเปียแกะก็ถักไปสองข้าง ถ้าถักเปียอย่างเดียวมันก็จะดูธรรมดาไปใช่ปะก็เลยขอแซมด้วยดอกเข็มสีแดงสักดอกสองดอกก็แล้วกันและเราเพิ่งมาสังเกตในคลิปเว้ยว่าเปียที่เราถักมาเปียของน้องคนนี้สวยสุดแล้วคือเป็นเปียที่แน่นอะแล้วก็เรียงตัวตรงสวยแบบ สวยอะทุกคนมันเหมือนกับพวงกุญแจ หางกระรอกหางกระแตอะไรแบบนั้นเลยอะ หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นไอ้พวงกุญแจหางกระรอกหางกระแตใช่ปะแต่มันเป็นพวงกุญแจที่สวยมากเลยเว้ยเราจำได้ว่าปู่เราอะถักเป็นกุญแจรถมอเตอร์ไซค์มันจะเป็นใช้เส้นด้ายนะทุกคนเอามาถักๆอะจนเส้นมันกลมอะแล้วมันก็แน่นแล้วเราก็จะปล่อยปอยของเส้นไหมลงมา ภาพจำตอนเด็กอะมันยังชัดมากว่ามีพวงกุญแจอันเนี้ยแล้วเขาบอกว่ามันเป็นการถักหางกระรอกหางกระแต จริงๆแล้วคลิปนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก เราแค่อยากถักเปียให้กับข้าวโพด ก็เลยบังคับให้ป้า ใช้คำว่าบังคับแล้วกันเนาะ บังคับให้ป้าช่วยปลูกข้าวโพดให้เราเล่น กว่าข้าวโพดจะโตได้ขนาดนี้อะทุกคน เราใช้เวลารอนานมากอะเป็นแบบ ความอดทนที่แบบ อดทนรอมากๆเลยเพื่อที่จะได้คลิปนี้มา ถ้าใครชอบนะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ช่วงนี้วิวช่องมันแบบหายไป ไม่รู้ว่าหายไปไหนเนี่ยกลับมาดูกันได้แล้วนะทุกคน เราตั้งใจทำทุกคลิปให้ทุกคนดู อย่างคลิปนี้ก็เอาไว้ดูเวลาที่ทุกคนนอนไม่หลับแล้วกัน แล้วว่าคลิปนี้มันน่าจะเพลินดีนะ ทั้งเสียงเราแล้วก็ภาพอะ มันดูแล้วก็น่าจะง่วง ทุกคนก็สามารถใช้คลิปเราแทนยานอนหลับได้นะทุกคน คือแบบถ้าทุกคนดูแล้วหลับมันก็อาจจะเป็นความดีใจลึกๆอีกด้านหนึ่งของเราก็ได้ที่แบบเป็นตัวช่วยให้ทุกคนนอนหลับอะไรแบบนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเราอยากฝากให้ทุกคนช่วยไปติดตามเราในทุกๆช่องทางด้วยนะ อย่างที่ถ้าใครที่ติดตามกันมานานใช่ปะก็จะรู้ว่าไอ้ช่อง TikTok ของเราอ่ะมันโดนแฮ็กนะทุกคน เราก็เลยต้องเปิดใหม่ ทีนี้ Facebook ทุกสิ่งทุกอย่างเราโดนแฮ็กไปหมดเลยเว้ย เราก็เลยตัดสินใจเปิดใหม่ทั้งหมด ตอนนี้เราก็จะมีทั้งแฟนเพจ แล้วก็มีทั้ง Instagram TikTok และก็ YouTube นี่ก็คือจะมีทั้งคลิป short แล้วก็คลิปยาวๆแบบนี้ ถ้าใครเบื่อคลิป short คลิปสั้นอะไรใช่ปะก็มาดูเพลินๆได้คลิปยาวๆ อย่างคลิปนี้ก็เกือบ 13 นาที หวังว่าทุกคนจะชอบนะ และเราก็มาถึงกันที่น้องข้าวโพดคนสุดท้าย น้องคนนี้นะผมก็สวยมากเหมือนผมการ์ตูนเลย เพราะว่าน้องออกมาใหม่ๆ ทุกคนและสังเกตปะว่าข้าวโพดเราอะมันฝักเล็กมากเว้ย แต่มันไม่ใช่ข้าวโพดที่แบบเป็นข้าวโพดฝักเล็กๆที่อยู่ในราดหน้านะ แต่ว่าน้องคือข้าวโพดฝักใหญ่ๆ ข้าวโพดข้าวเหนียวที่ฝักใหญ่ๆอะที่เห็นสภาพน้องจิ๋วหลิวขนาดเนี้ยเป็นเพราะว่าน้องแคะแกน เพราะว่าไม่ได้น้ำฝน เราถักเปียน้องข้าวโพดจนแบตกล้องเราหมดอะทุกคน ที่มันตัดไปอะเป็นเพราะว่าแบตหมดแล้วนะ ก็เลยดูได้แค่นั้นนะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพามาดูการกำเนิดน้องข้าวโพดกัน
ป้าปลูกข้าวโพดให้เล่น 2 ไร่ไง นี่ อ่ะหลุมละ2 เมตรเหรอป้า ป้าหลุมละ2 เมตรเหรออุ้ยยังไม่ถึงอาทิตย์เลยโตแล้วอ่ะ รีบโตนะ รีบมาเล่นกันนะ รีบโตนะ ไอ้ข้าวโพด อุ๊ย จะออกฝักแล้วมั้งเนี่ย